สวัสดีครับคุณผู้ชมผมโอจากช่อง Living of Things วันนี้จะชวนคุยเกี่ยวเรื่องของการสร้างบ้านต้นไม้ การสร้างบ้านต้นไม้เราต้องรู้อะไรบ้าง และเราต้องเตรียมตัวอย่างไรถึงจะมีบ้านต้นไม้ หลายๆท่านนะครับรู้เลยว่าบ้านต้นไม้เนี่ยเป็นความฝันตั้งแต่สมัยวัยเด็กเลยนะ หรือแม้แต่เราโตขึ้นมาเนี่ยเราเองเราก็อยากจะมีบ้านต้นไม้ไว้ อาจจะเอาไว้ใช้ในการพักผ่อนนะครับ ใช้ในการอ่านหนังสือ ติดตั้งไว้บริเวณสวนหลังบ้านของเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน หรือบางท่านก็อาจจะทำไว้ให้กับลูกๆได้วิ่งเล่น ได้ผจญภัย มีการปีนป่ายต่างๆนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่มีความสนุกสนานเช่นเดียวกัน แล้วตอนนี้นะครับบ้านต้นไม้เองเนี่ยก็พัฒนาไปเยอะเลย ไม่ได้ก่อสร้างมาโดยใช้โครงสร้างที่เป็นไม้เท่านั้นนะครับ บางชนิดเนี่ยหรือว่าบางแบบก็ยังสามารถก่อสร้างด้วยโครงสร้างอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนกรีตหรือโครงสร้างเหล็ก แล้วก็มีรูปลักษณ์หรือรูปทรงที่มีความแปลกตานะครับ แล้วก็เหมาะสมในการที่จะใช้งานมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น คราวนี้ก่อนที่เราจะลงลึกว่าเราจะทำการก่อสร้างบ้านต้นไม้สักหลังเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเนี่ย เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยคือเรื่องของความมั่นคงแข็งแรง ในการที่จะก่อสร้างบ้านต้นไม้ ปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราทำบ้านต้นไม้เนี่ยโดยใช้ต้นไม้ทั้งต้น เป็นฐานรองรับน้ำหนักเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญกับความแข็งแรงของต้นไม้ แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เราใช้ต้นไม้เป็นองค์ประกอบ เป็นสภาพแวดล้อมนะครับเราอาจจะใช้โครงสร้างอื่นๆในการรองรับน้ำหนักแทน แบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดในกรณีที่เราเลือกต้นไม้มาเป็นต้นไม้เป็นแกนหลักนะครับ สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของความมั่นคงแข็งแรง โดยต้นไม้เนี่ยจะต้องเป็นต้นไม้ที่ทนทานเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ไร้โรคที่สำคัญต้องมีระบบรากแก้ว อันนี้จะไม่แนะนำต้นไม้ที่ล้อมมานะครับ เนื่องจากว่าระบบรากเนี่ยเขาไม่มีความไม่มั่นคงแข็งแรง อาจจะทำให้เกิดความเสียหายหรือทำให้ตัวบ้านต้นไม้ของเราพังถล่มมาได้ เพราะฉะนั้นนะครับแนะนำเป็นต้นไม้จะต้องเป็นต้นไม้ที่มีความมั่นคงแข็งแรง รวมถึงต้นไม้เองเนี่ยจะต้องมีกิ่งก้านที่ไม่เปราะแตกหักง่าย ไม่มีขน ไม่มี ยางนะครับที่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนัง แบบนี้ถือว่านำมาสร้างเป็นบ้านต้นไม้ได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสม แล้วต้นอะไรบ้างครับที่เราไม่สามารถที่จะนำมาทำเป็นบ้านต้นไม้ได้บ้าง ปกติแล้วนะครับถ้าเป็นต้นไม้ที่มียางอย่างเช่นสนอินเดีย ยางอินเดีย รักหลวง ต้นไม้เหล่านี้นะครับเปลือกเนี่ยเขาจะมียางแล้วก็มีพิษที่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนัง และบางครั้งเนี่ยเข้าตาก็ทำให้เกิดอันตรายต่อตาได้ อันนี้ก็จะไม่แนะนำคราวนี้เมื่อเราได้ต้นไม้ที่มีความแข็งแรงเพียงพอที่จะนำไปก่อสร้างบ้านต้นไม้แล้วคำถามต่อมาก็คือการสร้างบ้านต้นไม้เนี่ยเหมือนกับการสร้างบ้านทั่วไปไหมจำเป็นจะต้องไปขออนุญาตหรือเปล่า ในกรณีที่เราต้องการติดตั้งน้ำติดตั้งไฟแบบถาวรเลยนะครับ แบบนี้ก็จำเป็นที่จะต้องไปขออนุญาตนะในการติดตั้งมิเตอร์หรือว่าน้ำต่างๆ แต่ในกรณีที่เราติดตั้งในส่วนของบ้านต้นไม้ไว้หลังบ้านของเรา ใช้ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ อันนี้เราก็สามารถต่อพ่วงในส่วนของน้ำไฟปกติของเราเนี่ยก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาต ยกเว้นอย่างเดียวนะครับว่าเราทำการทำบ้านต้นไม้ไปในการเชิงพาณิชย์ คือปล่อยให้มีการเช่านะครับเขาต้องใช้น้ำใช้ไฟแบบนี้ก็ต้องดำเนินเรื่องในการขออนุญาตในการก่อสร้างอย่างถูกต้องนั่นเอง และสิ่งสำคัญนะครับก่อนที่เราจะทำการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นบ้านต้นไม้ก็ดี หรือว่าทำการก่อสร้างในส่วนต่างๆของบ้านเนี่ยเราก็ควรจะแจ้งเพื่อนบ้านสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าบางครั้งต้นไม้เราอยู่ข้างบ้านข้างรั้วกำแพง การทำบ้านต้นไม้เนี่ยก็ทำให้การบดบังทัศนียภาพของเพื่อนบ้าน รวมถึงอาจจะทำให้เพื่อนบ้านรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยทำให้บ้านรู้สึกว่าไม่เป็นส่วนตัว อันเนี้ยก็อาจจะคุยกับเพื่อนบ้านสักนิดหนึ่งว่าขออนุญาตในการทำในส่วนของบ้านต้นไม้มีความสูงเท่าไหร่ก็แจ้งเข้าไปหน่อยนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยถ้าตกลงกันได้นะครับ ก็สามารถดำเนินการก่อสร้างได้ด้วยความราบรื่นนั่นเอง คราวนี้เมื่อเราคุยกับเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทำแล้วเนี่ยเราต้องมาดูในส่วนของโครงสร้างในการออกแบบ หรือว่าโครงสร้างในการรับน้ำหนักนะครับว่า เราจะดูพิจารณาอะไรบ้าง คราวนี้เมื่อเราคุยกับเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้ว มีต้นไม้ที่แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะทำงานแล้วเนี่ยเราก็กลับมาพิจารณาในส่วนของความมั่นคงแข็งแรงในการก่อสร้างกันบ้าง โดยการออกแบบโครงสร้างรับน้ำหนักนะครับ เราสามารถทำได้ทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน ในกรณีที่ต้นไม้เรามีความสูงแล้วก็มีกิ่งก้านสาขาเนี่ยที่มีความแข็งแรง เราอาจจะใช้วิธีการแขวนจากกิ่งก้าน หรือว่าจากลำต้นส่วนบนแบบนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกัน แต่ในกรณีที่เราจะใช้การปลูกสร้างโดยการใช้ค้ำยันจากลำต้น อันนี้นะครับก็สามารถทำได้ พูดง่ายๆว่าใช้ลำต้นเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนัก แต่ข้อเสียก็คือว่าต้นไม้จะช้ำ เนื่องจากว่าจะต้องมีการยึดโครงสร้างต่างๆเนี่ยอยู่กับบริเวณของต้น และแบบสุดท้ายนะครับก็คือการอิงแอบ คือการใช้ในส่วนของตั้งเสา การตั้งเสารับน้ำหนัก และแบบสุดท้ายนะครับก็คือการตั้งเสาแบบรับน้ำหนัก และแบบสุดท้ายนะครับก็คือการอิงแอบ โดยการใช้ในส่วนของต้นไม้เป็นองค์ประกอบของสภาพแวดล้อมเราก็ใช้วิธีการคือตั้งเสาขึ้นมา ใช้เสาด้านนอกนะครับในการรับน้ำหนักแทนลำดับต่อมานะครับเมื่อเราได้โครงสร้างที่จะยึดเกาะแล้ว เราก็มาดูในส่วนของโครงสร้างบันได การออกแบบโครงสร้างบันไดนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดแบบปกติที่สามารถปีนขึ้นไปได้ หรือว่าบันไดลิง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับว่า เราใช้งานแบบไหนสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลย ตัวต่อมานะครับเรื่องของความปลอดภัยในการใช้งาน ความสูงก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ การที่จะก่อสร้างบ้านต้นไม้เนี่ยต้องพิจารณาเรื่องความสูง ถ้าบ้านต้นไม้มีความสูงมาก เราอาจจะต้องทำการ ล้อมในส่วนของราวกันตกรอบๆบ้านต้นไม้ และในกรณีที่เราทำบ้านต้นไม้สำหรับเด็กๆเนี่ยความสูงที่แนะนำเนี่ยก็คือไม่ควรสูงจากพื้นเกินสัก1.80 เมตรที่สำคัญนะครับจะต้องมีราวกันตกด้านข้างเนี่ยที่มีความสูงสัก 90 เซนติเมตร และถ้าเป็นไปได้ด้านล่างของบ้านต้นไม้เนี่ยควรจะเป็นบ่อทราย เนื่องจากว่าในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน เด็กพลัดตกลงมาจากการเล่นนะครับ อันนี้ก็จะผ่อนหนักเป็นเบาได้ ก็ถือว่าเป็นการเสริมเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง ส่วนวัสดุที่จะนำมาใช้นะครับปกติแล้วเนี่ยเราต้องการวัสดุที่มีความเบาที่สุดนะครับเพื่อลดในส่วนของภาระน้ำหนัก ที่จะไปลงที่ต้นไม้ก็แนะนำจะเป็นในส่วนของผนังเบาต่างๆเป็นไม้อัด ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างที่เป็นผนังด้านข้าง วงกบประตูหน้าต่างเนี่ยเราจะไม่ใช้เลยนะครับเราจะใช้เป็นไม้อัดธรรมดาในการตัดออกเป็นช่องๆถ้าจะทำการปิดเปิดก็อาจจะใส่บานพับได้ส่วนของหลังคาก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ใช้ไม้อัดของเราธรรมดานี่แหละหรือวัสดุที่เป็นวัสดุเบา ลำดับต่อมานะครับก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นโครงสร้างพื้นเนี่ยสำหรับบ้านต้นไม้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักสำคัญเลยนะครับ การที่บ้านต้นไม้จะมีความมั่นคงแข็งแรงได้เนี่ยก็คือต้องใส่ใจกับเรื่องโครงสร้างพื้น พื้น เวลาตั้งนะครับโครงสร้างถ้าเป็นตรงก่อนที่จะวางพื้นเนี่ยเราก็ต้องซอยตรงนะครับอย่างน้อยๆในระยะห่างสัก30เซน40เซนเพื่อให้เกิดความแข็งแรงมากที่สุด และสุดท้ายนะครับเมื่อเราได้โครงสร้างครบทุกอย่างแล้ว เราก็ต้องทำการดูแลบำรุงรักษาในส่วนของต้นไม้ให้ดี เนื่องจากว่าต้นไม้เนี่ยเขามีการเติบโตแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหมั่นทำการตรวจสอบดูว่าต้นไม้มีความเสียหายมีความชำรุดไหมบ้านต้นไม้ของเราโครงสร้างยังอยู่ดีไหมรวมถึงสัตว์มีพิษต่างๆที่บางครั้งเนี่ยอาจจะเข้าไปอยู่ในบ้านต้นไม้ของเรา และที่สำคัญนะครับถ้าต้นไม้ต้นนั้นเป็นต้นไม้ที่ปลวกสามารถจะเข้าไปกัดกินในส่วนของเนื้อเยื่อต้นไม้ได้ก็ต้องระมัดระวังปลวกให้ดีนะครับตัวนี้ก็ตัวสำคัญเหมือนกันเพื่อความมั่นคงแข็งแรงในการใช้งานแล้วก็เราจะได้มีบ้านต้นไม้ไว้ใช้แบบระยะเวลายาวๆนานๆนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะทำให้คุณผู้ชมตัดสินใจสร้างบ้านต้นไม้สักหลังหนึ่งนะครับเพื่อตอบโจทย์ความฝันในวัยเด็กของคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จะมีบ้านต้นไม้ที่สวยงามเอาไว้พักผ่อนเอาไว้ทำงานภายในบ้านของเราได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมโอจากช่อง Living Something ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ